วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้ให้จบทำเป็นแน่นอนจ้า
เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปตามนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยู่คนเดียวก็ถ่ายคนเดียวนะ สาม สอง หลังจากนั้นเพื่อนๆทำแบบนี้ค่ะ ใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะ ทำแบบนี้จ้า เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า
ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆกระโดดแล้วกำลังจะลงถึงพื้นค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆกระโดดลงถึงพื้นแล้วเดินออกจากเฟรมค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่กำลังจะยื่นโทรศัพท์เข้ามาค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปด้านหน้าหนึ่งครั้งค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อนหรือ Overlay คลิปจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ กดค้างที่คลิปแล้วลากถอยหลังไปยังตำแหน่งที่เราเอานิ้วกดโทรศัพท์ค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask เลือกสี่เหลี่ยมค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่สี่เหลี่ยมสีเหลือง แล้วขยายให้คลุมตัวเราไว้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ จากนั้นเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆหล่นมาจากมือถือเต็มตัวแล้วค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก จิ้มที่คลิปด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask เลือกไม่มี เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ